สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาขุดข่าหน่อยค่ะ เอาไปต้มยำค่ะเพื่อนๆ ข่าในล้อยางค่ะ มาเลือกเอานะคะเพื่อนๆ หน่อก็อ่อนๆ ตะไคร้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ปลูกไว้ในล้อยางเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาไปด้วย เอาไปต้มยำ <laughs> ต้มยำไก่ค่ะ นี่ค่ะหน่ออ่อนๆ อันนี้ข่าเหลืองนะคะเพื่อนๆ หน่อดกอยู่ค่ะนี่ คุยลงมาก็เจอหน่อนี้แล้วก็ยังจะมีหน่อนี้อีก แต่เราจะเอาหน่อนี้นะคะ เอาหน่อนี้ค่ะ เพราะเขาใกล้ติดล้อยางแล้วเนี่ยต้องเอาออก พอเราเอาหน่อนี้ออกไปเดี๋ยวหน่อนี้ก็ออกมาแทนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ข่าเหลืองนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ใหญ่เหมือนข่าแดงเลยค่ะ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้หน่อเหลือง หน่อ ข่าแดงเลยค่ะ ข่าเหลืองคือฝั่งนู้นค่ะ พอเราเอาหน่อเข้าไปแล้วเราก็กลบดินคืนเข้าไว้ ดินฟูดีนะคะเพื่อนๆ ปลูกในล้อยางเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมีใหม่เพิ่มอีก2หน่อตรงนี้เนาะ ได้น้ำฝนก็แตกหน่อกันค่ะ หน่อนั้นสีแดง ไกลๆนู้น เราจะเอาหน่อนี้ค่ะ ตรงนี้เราจะเอา2หน่อเลยค่ะนี่ ได้แล้วหน่อหนึ่ง อันนี้อีกหน่อหนึ่ง แล้วเราก็จะเอาหน่อนู้นอีกหน่อหนึ่ง ก้อนนี้หน่อดกค่ะ นี่งอกหน่อใหม่อีกแทงหน่อใหม่อีกแล้ว อันนี้ได้สามหน่อเลย แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เดี๋ยวไปเอาตะไคร้ต่อ ได้มาห้าหน่อค่ะ พริกเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เราก็เก็บเอาค่ะ เริ่มทยอยสุกแล้ว ตรงนี้เม็ดใหญ่ค่ะ แต่ตรงที่ว่าน่ะเม็ดเล็ก อันนี้เราก็เอาไปต้มยำ ใส่ต้มยำค่ะ พอได้เก็บกิน ดอกอัญชันก็บาน บานเป็นแถวเลยดูดิ ทั้งอัญชันทั้งพริก ชันก็เยอะ ชันก็มีพริกก็มีอยู่ในกระถางเดียวกัน แล้วก็ได้พริกแล้วเราก็จะไปต้มยำแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ